สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกันที่ช่อง Lucky Home Samrong อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะมาเจอกันที่โซน สาม นะคะ โซนเครื่องเสียงนะคะ ลูกค้า ด้านหลังของเรานะคะ ก็จะเป็นสินค้าล็อตใหม่นะคะ ที่ทางร้านกำลังจัดนะคะ ตอนนี้นะคะก็จัดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาลูกค้าไปชมสินค้าด้านใน สินค้าล็อตนี้นะคะ จะเปิดขายในวันเสาร์ที่ สิบเอ็ด นี้นะคะ มาเลยค่ะ วันนี้นะคะเราพาลูกค้ามาชมสินค้าล็อตใหม่นะคะ ลูกค้าอาจจะไม่ได้บอกอะไรละเอียดขนาดนั้นนะคะ แต่ก็จะแพนให้ลูกค้าชมสินค้านะคะ ว่าร้านนะคะมีอะไรขายบ้างนะคะ ลูกค้ามาเริ่มกันที่กลองเลยนะคะ กลองแบบนี้นะคะ เราไม่ได้ขายเป็นชุดนะคะ เพราะว่ามันมาไม่เป็นชุดนะคะ ลูกค้า อันนี้ก็จะขายแยกนะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ แปดร้อย บาทนะคะ มาต่อกันที่ลำโพงนะคะ ลูกค้าลำโพงนะคะ ก็จะขายเป็นคู่นะคะ แต่ก็จะมีบางตัวนะคะ ที่จะขายเป็นชิ้นนะคะ เพราะว่ามันมาไม่ครบนะคะ แต่ละรอบนะคะลำโพงนะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะ ตั้งแต่ หนึ่งพัน บาทนะคะ ลูกค้าสินค้าของเรานะคะ สามารถเช็คก่อนซื้อได้นะคะ ที่ร้านจะมีที่ลองไว้ให้สำหรับลูกค้าที่จะลอง test เสียงฟังนะคะ ก็จะอยู่ด้านนู้นเลยด้านหน้า ลำโพงก็จะมีหลายแบบนะคะ แบบชุด home theater ก็มีนะคะ แบบนี้นะคะ ลูกค้า แล้วก็จะมีลำโพงคลาสสิกโบราณก็มีนะคะ มาเลยค่ะ ชมด้านนี้ค่ะ นี่นะคะ แบบนี้นะคะ ที่ร้านนะคะจะขายเป็นคู่นะคะ ลูกค้า เริ่มต้นที่ หนึ่งพัน บาทนะ อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอะลำโพงปะโบราณมาก มีหลายยี่ห้อเลยนะคะ ราคาขึ้นอยู่กับยี่ห้อนะคะ ลูกค้า มี sub ด้วยนะ ด้านนี้ก็จะเป็น sub นี่ ลำโพงนะคะ ยี่ห้อ Pioneer แล้วก็ Onkyo อะไรแบบนี้นะคะ จะขายดีมากเลยนะคะ ถ้าเป็นไซส์พวกนี้นะคะ ไซส์นี้นะคะจะขายอยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ ไซส์เล็กไซส์นี้นะคะ สามารถเช็คก่อนซื้อได้นะคะ ลูกค้า เพราะว่าถ้าลูกค้าซื้อไปแล้วนะคะ เกิดมันใช้ไม่ได้นะคะ ทางร้านไม่รับเปลี่ยนคืนนะคะ อันนี้จะแจ้งแบบคร่าวๆนะคะ ลูกค้าเราไม่ได้มาวัดให้ดูไซส์แบบว่าขนาดเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะ พาลูกค้ามาชมร้านเราเฉยๆว่ามีสินค้าประเภทไหนบ้างนะคะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นที่ลองสินค้านะคะ ก็จะลองทั้งไฟร้อยสิบแล้วก็ลองได้ทั้งลำโพงนะคะ ก็จะมีจุดเดียวนะคะ ที่ร้านนะคะทำไว้ให้ลูกค้าโดยเฉพาะเลย มาต่อกันที่คีย์บอร์ดนะคะ ลูกค้าคีย์บอร์ดก็จะมีหลายยี่ห้อเหมือนกันนะคะสำหรับราคานะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นตั้งแต่ แปดร้อย บาทนะคะ ลูกค้าแล้วแต่ขนาดแล้วแต่ยี่ห้อด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถลองเล่นก่อนเช็คก่อนก่อนซื้อนะคะ ต้องเช็คทุกครั้งนะคะ ลูกค้า ต่อมานะคะก็จะเป็นเครื่องเสียงนะคะ เครื่องเสียงนะคะก็จะใช้ไฟ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะคะ เพราะว่าเป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าก็จะมีทั้งแอมนะคะ แล้วก็เครื่องเล่นแผ่นเสียงนะคะ ก็มีขายเหมือนกันสำหรับราคาเครื่องเล่นแผ่นเสียงนะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วก็มี ซี ดี ดี วี ดี นะคะ มีหมดแล้วก็เทปเก่าก็มีนะคะ ลูกค้าไม่ต้องตกใจนะคะ แอมบางตัวที่ไม่มีปุ่มนะคะ ทางร้านนะคะได้ถอดเอาไว้แล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับลูกค้าที่ต้องการจะซื้อตัวนี้ ลูกค้าสามารถสอบถามพนักงานเพิ่มเติมได้นะคะ ว่ามีปุ่มไหมพนักงานก็จะให้ลูกค้านะคะ ลูกค้า แต่บางตัวมันก็ไม่มีมานะคะ ราคาก็จะติดไว้กับตัวสินค้าแบบนี้เลยนะ ด้านนี้นะคะก็จะเป็นแอมของ Yamaha นะคะ ลูกค้า ถ้าเป็นแอมของ Yamaha นะคะ ราคาเริ่มต้นที่ สี่พันห้าร้อย บาทนะคะ อันนี้เป็นสินค้าญี่ปุ่นนะคะ Make in Japan เลยนะ ด้านหลังนะคะก็จะเป็นโซนอิเล็กโทรนะคะ ลูกค้าอิเล็กโทรนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็สามารถลองเล่นก่อนซื้อได้นะคะสำหรับราคานะคะ ถ้าลูกค้าไม่แน่ใจหรือไม่ได้ติดราคาไว้นะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หน้าแคชเชียร์นะคะ สามารถเรียกน้องพนักงานมาสอบถามได้เลยค่ะ ที่ร้านนะคะก็จะมีแผ่นเสียงแล้วก็แผ่นเลเซอร์ดิสก็มีนะคะ อันนี้ยกตัวอย่างให้ลูกค้าดูเฉยๆนะคะ สำหรับแผ่นเสียงนะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ สามร้อย ส่วนแผ่นเลเซอร์ดิสนะคะ ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แล้วก็จะมีม้วนวิดีโอขายด้วยนะคะ แบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท แล้วก็จะมีม้วนเทปนะคะ แบบนี้ก็มีขายนะคะ อันนี้นะคะก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ สามสิบ บาทนะคะ ถ้าเป็นม้วนเทปแบบนี้นะคะ แล้วแต่เพลงด้วยนะ แผ่นซีดีแบบนี้ก็มีขายนะคะ ลูกค้าแบบนี้นะคะ เริ่มต้นที่แผ่นละ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ด้านหน้าของเรานะคะก็จะเป็นแอมนะคะ ถ้าเป็นแอมนะคะจะใช้ไฟ หนึ่งร้อยสิบ เหมือนกัน เพราะว่าเป็นสินค้านำเข้าจากญี่ปุ่นนะคะ ลูกค้าสำหรับราคานะคะก็จะมีราคาเริ่มต้นนะคะที่ แปดร้อย บาทนะคะ ส่วนด้านหลังนะคะก็จะเป็นวิทยุนะคะ วิทยุโบราณ อันนี้ก็จะมีราคาเริ่มต้นที่ สองร้อย บาทนะคะ ด้านนี้เลยนะคะ สำหรับลูกค้าที่สงสัยนะคะ ว่าที่ร้านของเรานะคะ มีกีตาร์มีเบสขายไหมมีนะคะ แต่เราไม่ได้ขายหน้าร้านนะคะ ลูกค้าทางร้านนะคะจะเอามาประมูลนะคะ ที่เพจ LH Audio เพจนี้เลยนะคะ ลูกค้าในกติกาที่เราเริ่มประมูลเริ่มต้นประมูลเพียงแค่ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็บิดครั้งละ หนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ ก็ติดตาม LINE OpenChat ไว้ด้วยก็ได้นะคะ ไลน์นี้นะคะ แล้วเจอกันนะคะในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ